โอเค วันนี้กันอีกรอบนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตคลัชที่โอเคมากๆในปีนี้นะครับ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมทำ ดี จี Cloud นะครับ เราลองมาดูกันว่าคลัชนี้เราจะได้ ดี จี Cloud บ้างไหมนะครับ หลังจากเมื่อคลัชก่อน แปด ใบนะครับ เราได้ ดี จี Cloud ตัวเต็มมาแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าก็เป็น combo ที่ผมอยากได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ คือคลัชแล้วเราได้ช็อกโกแลต ดี จี Cloud สวยมาก เดี๋ยวเราออกคาบเดี๋ยวจะมาอัปเดต ลองดูคลัชนี่คลัชนึงครับ ที่เป็นโปรเจกต์ ดี จี Cloud คลัชที่สองของเรานะครับ ต้องบอกว่าคลัชนี้ ภูมิใจนำเสนอมากๆ ลองมาดูกันว่าได้ combo อะไรบ้างนะครับ ตัวแม่เขานะครับเราใช้ เป็น ซี จี Pin นะครับ คือส่วนตัวผมชอบ Pin ใน ดี จี อยู่แล้วนะครับ ใช้ ซี จี Pin ดี จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cloud นะครับ แล้วก็ตัวผู้เราก็ใช้เป็น Leopard Cloud เอช ดี จี นะครับ เพราะฉะนั้นลูกทุกตัวในนี้ตัวที่ไม่ได้เป็นตัวเต็มนะครับ ก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Double Het ดี จี Cloud นะครับ ลองดูกันนะครับว่า ได้อะไรบ้างนะครับ มา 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 บอกกันว่า โคตรชอบนะครับ ดูสีสันนะครับ แต่ตัวเพื่อนๆดูแล้วมี ดี จี Cloud กี่ตัว ทายถูกกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น pin pinstripe นะครับ Pin ดี จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cloud นะครับ Pin ดี จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cloud เพศเมียนะครับ Pin ดี จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cloud เพศเมีย เป็นยีนที่ผมว่าทำกับ ดี จี แล้วสุดๆแล้วครับ Pinstripe เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็น Pin ดี จี นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cloud เหมือนกันนะครับ Pin ดี จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cloud ไม่ชัวร์ Leopard จริงๆอ่ะ แต่คิดว่าถ้ามี Leopard ลายมันน่าที่จะ เปลี่ยนไปนะครับ คิดว่าเป็น Pin ดี จี แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวออกคาบเดี๋ยวอัปเดตให้ เพศเมียทั้งคู่เลยนะครับ Pin ดี จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cloud เพศเมียอะไรแบบ เทพๆเลยนะครับ สองตัว นะครับ มาตัวต่อไปนะครับ ตัวไหนก่อนดี อ่ะ นี่เลยแล้วกันนะครับ โอเค ตัวนี้เป็น ดี จี Cloud นะครับ หนึ่งตัวแล้วนะ ตัวแรกนะ ดี จี Cloud นะครับ ตัวนี้เพศผู้ด้วย นะครับใครอยากได้ ตัวเทพๆนะครับเอาไปเพิ่มศักยภาพนะครับสำหรับตัวผู้ที่บ้าน ดี จี Cloud นำเสนอครับ มาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ ดี จี Cloud เหมือนกันนะครับ ตัวที่สองอันนี้ เพศเมียนะครับ ตัวหนึ่งผู้ตัวหนึ่งเมียนะครับ ดี จี Cloud ทั้งคู่ หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวนี้ก็โคตรเทพครับเก็บตัวเมียเอาไว้นะครับโตขึ้นมาอะไรใส่ก็ได้นะครับสวยงาม อ่ะเราได้ ดี จี Cloud มาละสองตัวนะครับตัวต่อไป ผมขอตัวนี้ก่อนละกันนะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยนะ ชอบส่วนตัวชอบ โอเคตัวนี้เป็น ซี จี นะครับ ซี จี Pin Stripe นะครับ ซี จี Pin Cloud นะครับ ซี จี Pin Cloud ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช ดี จี นะครับ เพศเมียนะครับ ซี จี Pin Stripe Cloud ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช ดี จี นะครับผมจะเปรียบเทียบนะครับตัวนี้ ซี จี Pin Cloud กระเถิบมาอีกตัวหนึ่งเห็นไหมฮะสีมันจะโทนเข้มกว่าเลยนะครับตัวนี้เป็น ซี จี Pin Leopard นะครับ ซี จี Pin Leopard Cloud ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช ดี จี เหมือนกันนะครับ เพศเมียด้วยนะครับ โอ้เพศเมีย เต็มกล่องเลยเพศเมีย สวยมากตัวนี้ ซี จี Pin Leopard Cloud ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช ดี จี เพศเมีย โคตรสวยครับ อ่ะ ต่อไป ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวหนึ่งที่ผมสงสัยมันจะเป็น ซี จี Leopard Cloud เอช ดี จี หรือว่าเป็น ซี จี Cloud ดี จี อันนี้ผมไม่ชัวร์เดี๋ยวผมจะรอออกคราบนะครับเพราะว่า ข้างตัวเขาก็ไม่เหมือน Leopard อะครับคือ มันมีสิทธิ์เป็นทั้งสองอย่าง ถ้าเกิดเป็น ซี จี Cloud ดี จี นะครับ ซี จี Cloud ดี จี ก็ ก็กดโอเคมากเลยนะครับหรือไม่ถ้าเกิดมี Leopard ก็เป็น ซี จี Leopard Cloud ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช ดี จี นะครับเพื่อนๆเม้นต์กันมาหน่อยว่าคิดเห็นว่ายังไงนะครับ ซี จี Leopard Cloud เอช ดี จี หรือว่าเป็น ซี จี ดี จี Cloud นะครับ ตัวนี้เพศผู้นะครับผมเคย ป๊อปไปแล้วขออีกที เพศผู้ Female Maker นะครับ มา ตัวสุดท้ายของคลัชนี้นะครับ ซึ่งเป็น ดี จี Cloud ตัวที่สามของคลัชนี้ไปด้วยเลยนะครับ โคตรของโคตรเท่นะครับ นี่ นี่ เหมือนมี ดี จี เอ้ยเหมือนมี ซี จี นะครับแต่ผมคิดว่าไม่ใช่ ซี จี ตัวนี้เป็น Leopard Pin ดี จี Cloud ครับ Leopard Pinstripe ดี จี Cloud ผมไม่คิดว่ามี ซี จี นะ นะครับ Leopard Pinstripe ดี จี Cloud เพศ ผู้นะครับ แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยครับ Leopard Pinstripe ดี จี Cloud เป็น combo ที่ไม่ผมไม่เคยเห็นนะใน Mall Market เองก็ไม่เคยเจอจะจะเห็น Leopard ดี จี Cloud มีนะครับตัวนี้ Leopard Pin ดี จี Cloud เดี๋ยวเราออกคาบมารับรองเด้งดึงแน่นอนนะครับ แล้วเราก็ยังมีลุ้น ดี จี Cloud กันอีกเอ่อ คลาสหนึ่งด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกัน โอเคประมาณนี้ครับ